พิมพา เจ้านั้นเป็นดั่งดวงใจ ราหุล ลูกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อ แต่เราทุกคนไม่อาจจะหลีกพ้นความแก่ความเจ็บและความตายไปได้ เราจะต้องค้นหาวิธี ให้ทุกคนหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ให้จงได้ ไม่ว่าเราจะต้องลำบากแสนสาหัสเพียงใดก็ตาม ชนะ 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 ตื่นเถอะชนะ ตื่น
ปลุกมา
เจ้ารีบไปเตรียมม้ากันทกะเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะ อย่าให้ใครเห็นเจ้าล่ะ แล้วไปพบเราที่หน้าประตูพระราชวัง ไปเร็ว
พะยะค่ะ
ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะ จะเสด็จออกจากประตูพระราชวัง พญาวสวัสดีมารก็ปรากฏตัวขึ้น เพราะเกรงว่าจะไม่สามารถใช้อำนาจควบคุมให้เจ้าชายมัวเมา หลงไหลในสิ่งต่างๆได้ต่อไป จึงได้พยายามห้ามปรามไว้ ไม่ให้ออกเดินทาง
เจ้าชาย จงกลับเข้าไปในพระราชวังซะเถอะ ข้างในนั้นมีแต่ความงดงามความสุขสบาย อีก7 วัน ท่านก็จะได้เป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ อย่าได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปเลย ข้างนอกนั้นมีแต่ความลำบากต้องทนทุกข์ทรมานและโดดเดี่ยวเดียวดาย
เราไม่ปรารถนาจะเป็นมหาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เราไม่ปรารถนาทรัพย์สมบัติหรือความสุขสบาย เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ ไม่อาจทำให้ผู้ครอบครองพ้นทุกข์ และไม่อาจทำให้เรา ช่วยเหลือทุกคนที่เรารัก และอาณาประชาราษฎร์ของเราให้พ้นทุกข์จากการแก่การเจ็บการตายไปได้ ท่านจงหลีกทางให้เราไปเสียเถอะ
<laughs> นึกว่าจะรอดพ้นจากอำนาจของเรา ผู้เป็นพญามารไปได้เหรอ เราจะคอยหาโอกาสครอบงำท่าน ด้วยกิเลสตัณหาความโลภโกรธหลงติดตามท่านไปเหมือนกับเงาดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs>
ถึงริมฝั่งน้ำอโนมาแล้ว อยู่ตรงนี้แหละฉันนะ เราขออธิษฐานว่า ถ้าจะได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เส้นผม จงลอยอยู่ในอากาศ ถ้าหากทำไม่สำเร็จ ก็ขอให้ตกลงไปยังพื้นดินแห่งนี้
เมื่อทรงโยนพระเกศา ปรากฏว่าพระเกศาลอยอยู่บนอากาศไม่ได้ตกลงมา พระอินทร์ได้นำเอาพระอบแก้วมารองรับแล้วนำไปบรรจุในพระจุลามณีเจดีย์ณดาวดึงส์เทวโลก ส่วนท้าวคติการพรหม ได้นำเครื่องอัฐบริขารมาถวาย และพระองค์ ทรงมอบพระภูษาผ้าทรงให้ ท้าวคติการพรหม จึงนำไปบรรจุในทุสเจดีย์ในพรหมโลก
เจ้าอย่าได้เศร้าโศกเสียใจไปเลยชนะ เราทำอย่างนี้ ก็เพื่อค้นหาทางพ้นทุกข์ของมวลมนุษย์ทั้งหลาย เจ้าจงกลับไปทูลพระราชบิดาด้วยว่า เราจะไม่กลับไปยังพระราชวังอีก จนกว่าเราจะแสวงหาความรู้แจ้ง และหนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้แล้ว
ฝ่ายม้ากันทกะเกิดความอาลัยสุดจะทนได้ หัวใจแตกสลายขาดใจตายอยู่ตรงนั้น ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ส่งผลให้ม้ากันทกะ จุติไปเกิดเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์